น้ำมันสิใสจริงลิง ใสนะ สวัสดีค่ะหมู่เจ้ามื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่ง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 พูนน่ะบักกะโตนใหญ่เด้อค่ะ ฟักลูกเบลอเลย ไก่บ้านเหนียวเหนียวค่ะ ไก่เหลืองเชิมเลย เราไปต้ม เจ๊กกันนะคะ ต้มเจ๊กก็คือต้มจืดโบราณ มาดูกันเลยค่ะว่าเป็นต้มเจ๊กแบบไหนเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดฟักกันเด้อค่ะ เด้อกับไก่นี่ ไปไปไป ลูกเบลอเลยค่ะ นี่แหละที่คนอีสานเขาชอบนักละมักกะโตนแกงๆแบบนี้ย่ายต้มเป็ดอ่ะ ผัดเครื่องเด้อค่ะ ก็จะมีหอมกระเทียมพริกไทยดำขาวนะคะ แต่จะเจียวหอมก่อน แล้วค่อยตามด้วยกระเทียมกับพริกไทย
อืม มันถึงได้หอมเห็นไหม
ใส่ไก่จ้า ใส่เกลือนะคะ เกลือป่นค่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไป
น้ำตาลนะคะ ใส่ไก่ลงไปหม้อที่เราตั้งน้ำไว้นะคะ เราจะ ตุ๋นไก่ไว้สักพักนะคะ หมายถึงตุ๋นไฟอ่อนๆ ให้ไก่ยุ่ยไก่เปื่อยก่อนแล้วจะใส่ฟักตามค่ะ จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะ ฟองขึ้นนะคะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กจะตักฟองออกเนาะ จะพาให้บูดได้ เวลามันเย็นมา ค่ะ จะใส่น้ำตาลทรายเพิ่มด้วยค่ะ เพราะรสยังไม่หวานเนาะ คนโบราณเพิ่นตะกี้ความหวานเพิ่นกับเพิ่งน้ำตาลทรายนี่แหละค่ะหมู่เจ้าเพิ่นบ่มีรสดีบ่มีขนอมีซอสอิหยังให้ความนัวความแซ่บคือซุมื้อนี้ดอกใส่ฟักนะคะ
ใหญ่แล้วจริงๆ บองแบง
ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ใบต้องโอเล็กน้อยเนาะคนโบราณเพิ่นสมัยก่อนเพิ่นก็บ่มีต้องโอดอกค่ะเพิ่นก็ใส่ผักชีใบเลื่อยเอาเนาะนี่แหละค่ะน้ำมันสิใสจริงลิง ใสน่ะต้มเจ๊ก เด้อแม่ตุ๊กสิตักชิมให้มึงเนาะค่ะ เดี๋ยวสดคำใหญ่ๆก่อน รสชาติจะออก หวานหวานเค็มนิดๆค่ะ เป็นแต่ว่าหวานนำ แล้วก็น้ำมันจะใสนะคะนี่เห็นไหมน้ำจะใสค่ะ ต้มเจ๊กอ่ะ แล้วก็เคล็ดลับอยู่ที่ว่า <coughs> อย่าไปคนบ่อยนะคะ มันจะทำให้น้ำนะข้นหรือว่าน้ำขุ่นเนาะ ช่วงที่เราเคี่ยวไก่นะคะ มันจะมีฟอง เพราะว่าเลือดไก่จะออกเนาะ ให้ตักฟองออกนะคะ แล้วก็อย่าคนแค่นั้นนะคะ ก็จะได้น้ำใสจิ้งแบบนี้เนาะ ถ้าใครอยากลองเฮ็ดต้มเจ๊กกินเนาะ โอ้ย ฮ้อน อันนี้นะคะ มันก็หอมห่วยห่วยอยู่นี่ ลองไปเฮ็ดกินคือแม่ตุ๊กเลยจ้า ต้มเจ๊กนะคะ บางคนก็จะชอบใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้ค่ะ หอม เพิ่มความหอมด้วย คลิปนี้แม่ตุ๊กก็ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ ค่ะ